ต่อกันนะครับกับ Assassin's Creed Chronicle เนาะในประเทศจีนนะครับ ตอนที่ 6 ละ Memory Sequence 7 The Snake 1529 นานนะครับ เชาจุนเนี่ยมายังรังสุดหรูแล้วนะครับ ที่เป้าหมายของเธอพักอยู่เนาะต้องลักลอบเข้าไปให้ได้นะครับ แล้วก็สังหารเธอซะสังหารเป้าหมายนะไม่ใช่สังหารตัวเอง <laughs> ต้องกล่าวกลับไปนะครับ ว่าตอนนี้บนจอมีรูปจอยขึ้นแล้วเนาะ
I am the blade in the shadows.
ข้าคือปลายดาบในเงามืดเหยื่อของข้าคือเวบิง
My prey is Wei Bin. I shall walk in the darkness and strike swiftly.
ข้าควรจะเดินไปในเงามืดและโจมตีฉับพลัน
No one will stop me in my hunt.
ไม่มีใครหยุดจากการล่าข้าได้
Then I will kill your master.
จากนั้นข้าจะกำจัดเจ้านายของเจ้า โอเค ต้องย้อนกลับไปอีกเนาะ ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งด่านนะครับ ที่ผมเล่นมาแล้วไป 15 นาทีนะครับ แล้วก็ด้วยความที่อาการหัวร้อนนะครับทำให้ตัวจอยเนี่ยมันไปโดนใส่ไอ้ปุ่มคีย์ลัดที่เป็นปุ่มกดปิดคลิปตัดคลิปนั่นเองนะครับทำให้คลิปที่ได้มันไม่สมบูรณ์ก็อัดได้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วแหละ ก็เลยแบบอ้าว what the fuck อีกก็ต้องอัดใหม่อย่างเดียวนะครับ ขออภัยด้วยนะที่ไม่ใช่เป็นความสดใหม่แล้วก็นั่นแหละคือเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมต้องเอาตัวจอยขึ้นบนจอนะครับ จะได้รู้ว่าเกมเนี่ยมันมีความหน่วงของจอยเยอะแค่ไหน บางทีผมไม่ได้กดแล้ว ผมปล่อยแล้ว แต่ตัวละครมันเดินเองนะครับ เพราะว่ามีหน่วงของมันมีdelay ของจอยค้างไว้อยู่ ในโปรแกรมการคำนวณมันยังคิดว่าเราเดินอยู่ทั้งที่เราหยุดไปแล้ว ซึ่งอาการหน่วงตัวนี้จะเกิดบ่อยมากหลังจากที่เราต่อสู้เสร็จหลังจากตอนที่เรากำลังหนีอะไรเงี้ย ไม่รู้เป็นที่จอยหรือว่าเป็นที่เกมนะครับ เดี๋ยวลองดูสังเกตบนจอในจอยเอาแล้วกัน จอสังเกตจอยในจอเอาแล้วกัน นะครับ ถ้าจอยในจอมันยังเดินอยู่แล้วตัวละครยังเดิน ถ้าจอยมันหยุดแล้วแต่ตัวละครยังเดินแสดงว่าเป็นอาการหน่วงของเกม แต่ถ้าสมมุติจอยมันขยับแล้วเกมยังขยับนะครับที่อยู่ในจอน่ะก็แสดงว่าเป็นที่จอยผมละ ซึ่งก็เป็นไปได้ยากเพราะนี่คือจอยใหม่นะครับจากไนซ่าคุงเนาะขอบคุณไนซ่าสำหรับจอยด้วยนะฮะนั่นแหละก็เลยอธิบายเผื่อไว้หวังว่าจะเข้าใจนะครับรู้ไว้ใช่ว่าเนาะเอาเป็นว่ากลับมาที่เกมนะครับตอนนี้เดินทางมายังริเวอร์ไซด์และด้านข้างแม่น้ำเชาจุนเนี่ยต้องแทรกซึมเข้าไปในเวบิงนะปราการของเวบิงนะครับซึ่งมีเป้าหมายเธอรออยู่เธอเข้าใกล้มากกว่าเดิมทุกทีแล้วนะครับอัปเกรดนะฮะก็510แต้มจะทำให้เพิ่มกระสุนจำนวนของตัวลูกดอกของเสียง700แต้มนะครับจะทำให้regen เลือดเร็วขึ้นภารกิจสำรองภารกิจเสริมนะครับก็คือการกำจัดบอดี้การ์ดของเธอซึ่งมีทั้งหมดอยู่3คนนะครับหวังว่าการที่ผมเล่นไปแล้วมา1รอบเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่าหลังๆสังเกตหลังๆคือแบบมันจะมีแต่ศัตรูที่สู้ยากแล้วก็ยากกว่าเดิมศัตรูสู้ยาก stealth เน้น stealth อะไรเงี้ยยามคนนี้นะครับมีเกราะเหล็กโจมตีได้ทั้งมันบล็อกได้ทั้งการโจมตีทั่วไปไม่ว่าจะแบบไหนนะครับ standard attack heavy attack กันได้หมดเลยเขาแนะนำให้เราม้วนตัวไปข้างหลังแล้วก็เก็บมาจากข้างหลังเอานะครับถ้าคิดจะฆ่านะไปเลยโอเคผมก็เลยว่าเราปล่อยมันไปง่ายสุดนะแต่ว่าต้องใจเย็นนิดนึงถือว่าเป็นเกมฝึกความใจเย็นแล้วกันเพราะส่วนตัวผมเวลาเล่นเกม stealth มักจะ stealth 5วิ3วิไม่เกินบางทีส่วนใหญ่คนที่ดูผมมาตลอดตั้งแต่หลายปีครับตั้งแต่ปีที่แล้วจะรู้ดีเนาะว่าผม stealth ไม่เป็น stealth อะแต่เกมเนี้ยฝึกได้ดีเลยนะครับ
If I could distract him somehow.
หากข้าเบี่ยงเบนพวกมันได้เนี่ยแล้วตรงนี้ก็ด้วยเนี่ยโม้ไม่ได้เลยมันเห็นพุ่มหญ้าขยับนะครับ fail บ่อยมากตรงนี้ นิดหน่อยก็ไม่ได้ อารมณ์แบบจังหวะชนจังหวะ คือ
而你们也要信守承诺，
ง่ายสุดก็เก็บธนูข้างบนนะครับแต่ว่าหรือไม่ก็ ใช้อะไรก็ตามเบี่ยงเบนความสนใจ
If I could distract him somehow.
报上。
ผมหยุดแล้ว เมื่อกี้น่าจะเป็นที่ ผมว่าน่าจะเป็นที่จอยผมอะไรมั้ง ลองอีกรอบนะฮะ
而你们也要信守承诺，
If I could distract him somehow.
เราจะใช้น้อยดาร์ต
别忘了照我。
ประมาณตรงนู้นแต่ว่าจะให้เขาหันมาก่อนนะครับ
什么？随时保持警戒。
โอเค
而你们也要信守承诺，
อย่าเพิ่งหันมานะเพื่อนนะ
好好保护我的安全。我会罩你，也别忘了罩我。没什么。
มันจะอาการประมาณนี้ต้องรอให้ไอ้นั่นเดินผ่านไปก่อนนะครับไม่งั้นมันเห็นหญ้าขยับนะ
随时保持警戒。而你们也要信守承诺，
คือแบบ โอเคเกือบ
好好保护我的安全。
ไปฮะ ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว แต่ว่ายังเฟลไม่ได้นะครับถ้าเฟลก็เริ่มใหม่หมดตรงนี้ แล้วผมก็มีความ
随时保持警戒。
หมั่นไส้ส่วนตัวล้วนๆนั่นไงตัวละครเอาอีกแล้วหยุดแล้ว บางทีลูกกลิ้งนั่นแหละเนาะมันอาจจะมีอาการผมปล่อยแล้วมั้งแต่ว่าในเกมมันบอกว่าผมยังไม่ได้ปล่อยลูกกลิ้ง ตัวละครมันไม่ได้ 100% สักขนาด
我会罩你，
เอาใหม่
你也别忘了罩我。
นั่นแหละครับเพื่อความง่าย จริงๆเราใช้พวกน้อยเกมมันเหมือนบังคับให้เราใช้ของอะ
随时保持警戒。
แบบ ใช้น้อยดาใช้นั่นนู่นนี่ใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ
而你们也要信守承诺，好好保护我的安全。
ถ้าไม่อยากจะฆ่าพวกมันนะ
我会罩你，你也别忘了罩我。
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นมันจะหันมาละโอเค มันจะมีเพดานนะครับสามารถโหนตัวขึ้นไปได้เนาะจังหวะที่เขาคุยกัน
随时保持警戒。
โอเค
而你们也要信守承诺，
ไป
好好保护我的安全。
ด่วนเลยเดี๋ยวมันจะเงยหน้าข้างบนนะ
我会罩你，你也别忘了罩我。
ไปแล้วจ้า
随时保持警戒。
แล้วก็ซ้าย เยี่ยมมันจะมีภารกิจสำรองอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ ผมผ่านมาหรือยังจำไม่ได้ อ๋อยังนั่นไงครับภารกิจสำรอง คือเราจะให้ความสำคัญพอๆกับภารกิจหลัก
Make sure no one disturbs the tranquility of this place.
จงมั่นใจจะไม่มีใครมา ก่อกวนสถานที่แห่งนี้
Wei Bin has his own personal escort of guards.
เวบิ งมี อารักขาส่วนตัวอยู่
I should eliminate them.
ข้าควรกำจัด
Might make getting to him easier.
พวกมัน จะทำให้ข้าเข้าใกล้ถึงตัวมันง่ายขึ้น ซึ่งก็คือไอ้ยามชุดฟ้านี่แหละ เรียบร้อยครับคนแรกผ่านไป เราไปเก็บแต้มเฮลิกแป๊บนึงนะฮะ อ่าฮะ แต้มถ้าไม่ตายเนาะเอาไว้หายตัว ที่เอาไว้บลิงอะฮะที่เราเคยใช้ โอเค ฮึบ
入侵者！
รีบไปหน่อยอันนี้ยอมรับผิดเอง ก็เห็นอยู่ว่ามันจะหันหน้ามามองหน้าต่าง ไอ้แต้มน้อย
Wei Bin has his own personal escort of guards. I should eliminate them. Might make getting to him easier.
อ้าวเมื่อกี้ผมกำจัดแล้วไม่ใช่เหรอไม่ต้องไปกำจัด personal base ต้องไปกำจัดภารกิจเสริมใหม่ อ่ะมาใหม่ครับ แต่มันจะชะเง้อมองไปจุดไปจุดแล้วตรงนี้เรากระโดดข้ามไม่ได้นะมันจะมีไอ้เสาเนี่ยบังไว้จำเป็นที่จะต้องกระโดดเข้าไปข้างในนะ แล้วก็นั่นแหละครับ เพื่อความง่าย ตรงนั้นเราแอบได้ไหมไม่ได้นะมันไม่ใช่เสาเขียวด้วยเนี่ยแสดงว่า โอเคครับมาเมื่อกี้คุยกับลูกค้าตัดออกละ เจ้านั่นเขาไม่หันไปนะครับ พอเขาไม่หันไป เราก็ต้องทำให้เขาหันเอง
什么？
เพราะตรงนี้ผมก็ใช้หลายวิธีในการผ่าน ก็เลยจำไม่ได้ว่าตัวเองใช้วิธีไหน เอาแบบนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ คือจะเรียกว่าตรงนี้ยากก็ยากอยู่นะฮะ
大概是鸟吧。
ส่วนตัวบอกเลยว่าไม่ค่อยถนัด
你在那里。
แน่ เนี่ยเห็นไหมมันจะอาการประมาณนี้ครับ อ่ะ ไอ้นั่นไม่ยอมหันเนาะ จะมีตัวหนึ่งพยายามเดินตามมาถ้าผมฆ่า แล้วรีบเก็บศพซะ
怎么回事？
แต่มันก็จะเห็นนะครับเพราะว่าจะมีไอ้ตัวนั้นเดินมาด้วย จังหวะที่มันกำลังสนใจยังไงก็ไปไม่ได้ครับยังไงก็ต้องเก็บ2ตัวนี้เนาะหรือไม่ก็ตัวเดียวตัวหนึ่งเพราะว่าต้องผ่านเราสุดท้ายเราก็ต้องกระโดดเข้าไปน่ะ
嗯，没什么，
ใช่ครับ
大概是风太大了吧。
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเดินมาตรงนี้ ยังไงเราก็ต้องเก็บมันครับมันชอบชะเง้อไอ้นี่มันรู้ดี เบิร์ดคำซีวาวมันจะเดินไปคุยกับคนนู้นหรือเปล่าเพราะไอ้นั่นไอ้ฝั่งขวาเหมือนจะไม่หันมานะครับ มันจะไปคุยใช่ไหม ไม่คุยแต่ไปชะเง้อมอง
怎么回事啊？
ว่าแล้ว
报上名来。
งั้นเรารีบไป งั้นรีบไป งั้นเรารีบไป ไปแล้ว <laughs> ฝันโดนเพื่อน อุ้ยเกือบ เอาแบบนี้แล้วกันครับ GG ที่สุดแล้ว ขี้เกียจปวดหัวกับมัน
有入侵者！
เอา มันกดออกมาโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เอาแบบนี้แหละ
为什么过了这么多年才回到中国？刺客组织到底想干嘛？
GG ที่สุดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็พอๆกันนะ
谁管他呀！我真希望能亲手杀掉他们的人。
เราควรจะรีบไปแต่ไม่เป็นไรไม่ทันละ นี่ไงจังหวะนี้ก็ได้ ไม่ได้เติมเสบียงอ่ะ
怎么回事啊？
โหเกือบ ไปเลย โอเค
嗯，没什么。
เมชิโม โทษที ด่วนเลยภารกิจเสริมปะ ใช่ไหมชุดนี้ นั่นไงคนที่สอง เอาตรงๆคนดูบอกนี่มันเล่นจริงๆแล้วแบบ
随时保持警戒，
ผมเล่นหลังจากนี้มั้งถึงจากแถวๆนี้แหละมั้ง
而你们也要信守承诺，
ถ้าจำไม่ผิดแล้วนี่ได้10นาทีแล้ว
好好保护我的安全。
ได้ประมาณ10นาที15นาทีแหละจำไม่ได้ โอ้มันร้อนไงลืมเลย เอาตรงครับผมไม่ได้ร้อนกับเกมนะผมร้อนกับไอ้ control เนี่ย ผสมกับความไม่ถนัดของตัวเองด้วยเนาะ แล้วก็ผสมกับความหน่วงของจอยด้วย ทำให้ทุกอย่างมันดูหนักกว่าเดิมอีกอะเดี๋ยว เห็นข้างบนไหมฮะเราจะไปเก็บแป๊บนึง เดี๋ยวมันรอดได้ก็ไม่บอก ใช่ อย่างนั้นก็
报上名来，在那里。
ปะโท จะไปรู้ว่าเองจะหันมาวะเราจะไปเข้าไปฆ่าเลยเนี่ยเองก็ไวไปนะเพื่อน แล้วมาเปิดประตูเอาน่าจะง่ายกว่าปะแต่ผมว่า ไปข้างบนจะดูปลอดภัยกว่ามั้งเมื่อกี้มันยังเงยหน้าเลย ให้ตายเถอะ ไป
报上名来。
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
这里，
<laughs> อะไรเนี่ย
我们待在这个安全的地方，
อ่ะ ข้าดีใจที่เราปลอดภัย
我可不想孤立无援的守在外面。
ไม่ต้องมานั่ง station อยู่ในที่เปิดนะครับนั่งประจำการ อยู่ในห้องแคบๆมันคุมง่ายกว่าว่างั้น ไปหันกลับไปเลยเพื่อนตรงนี้ไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้มั้งผมก็อยากจะขึ้นข้างบนอยู่นะฮะ มันมี แต้ม helix helix เราเต็มแล้วนี่หว่าใช่ไหม ว่าแล้วตรงนี้มีหีบด้วยนะ ลงใหม่ๆเลยตู เก็บไปแล้วนะครับ รอเขาคุยกันโอเค
你从城里的巡逻队那里
ได้ข่าวอะไรจากทีมลาดตระเวนในเมืองของเราบ้างไหม ไม่เลยทีมลาดตระเวนคงไม่กลับมามั้งข้าว่า ข้าดีใจที่เราอยู่ที่นี่ปลอดภัยนะเห็นไหมไม่ต้องไปนั่งประจำการอยู่ข้างนอกในที่เปิด ไอ้นี่ก็ไม่หันอีกแล้วนะฮะ อ่ะไป ประทัดเอาแล้วกัน เรียบร้อย เฮ้ย
抓住他！
เอา ไม่ถึงปะโถนั่นก็เป็นภารกิจเสริมนะครับ ผมก็เลยว่าจะโดดมาฆ่านี่ถึงตรงนี้แหละ ใช่หลังจากนี้ก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะ รอมันหันมาแล้วกันนึกว่าโดดถึงว่าจะเท่ๆสักหน่อยว่าจำได้มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งไงก็เลยโดดไป เซอร์ไพรส์ชาวบ้านหายเลยตู ครบแล้วครับ3ตัว
Wei Bin has no personal escort now.
เวบินตอนนี้ไม่มีทีมอารักขาส่วนตัวแล้ว แล้วตอนนั้นมันไต่ไปไหนฮะ ไต่แล้วก็กระโดดกลับมาที่เดิมเนาะ ไต่ขึ้นไปข้างบนอ๋อถึงตรงนั้นนะครับแล้วผมก็โดดลงมาใช่มันจะเป็นจุด station เอาไว้จุดเอาไว้ไปกระโดดเพื่อเหมือนเปิด map อะLeap of Faith ครับแค่นั้นแหละ ถึงตรงนี้แหละ แล้วก็หัวร้อนกับตรงนี้แหละ มันให้ใช้ Helix Dash Switch ถ้าไม่ตายนะครับแล้วเขาจะหาไม่เจอกัน นี่ก็ผ่านแล้วนี่หว่าแค่นี้เองผมจะไปฆ่าพวกมันทำไมเนี่ยตอนแรกผมเล่นผมหัวร้อนตรงเนี้ยกะจะเก็บนะ แล้วก็เฟลรัวๆนะครับโอเคผ่านละ สายตัวหนึ่งอันนี้เป็นของใหม่นะครับไม่เคยเล่นแล้ว สังเกตที่ตัวแต้ม Animus ได้นะครับ ให้เก็บมีให้เก็บแล้ว งั้นตรงนี้ผมก็ไม่มาแล้วเพราะว่ามันซ้ายมือตรงนั้นมันจะมีแต้มให้เก็บแต่ผมเก็บไปแล้วนะครับฉะนั้นก็ปล่อยไปเลย แต่ทางขวานี่แหละ ตื่นตัวไว้รายงานทุกอย่างในขณะปฏิบัติหน้าที่หากเจออะไรตกติกนะครับเป้าหมายอยู่ข้างล่างนะ ไหนบอกมันไม่มียามไงมันจะมีเฝ้าอารักขาอีก2ตัวน่ะ อะไรแหว
保持警戒，我们得保持戒备才行。
เราต้องตื่นตัวไว้
我同意，
เห็นด้วย
我们不能让任何人通过。
เราจะให้ใครผ่านมาไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ขยับอีก
怎么回事？
นั่นแหละหันไปดู
保持警戒，我们得保持戒备才行。我同意，
ดีนะไม่เห็น
我们不能让任何人通过。
อันนี้เขาคุยกันเฉยๆแต่ว่าถ้าอยากได้แต้มต้องเก็บทั้งสอง เพื่อเอาไปเอาแต้ม
保持警戒，我们得保持戒备才行。我同意，
จะเรียกให้มันมาดูแถวๆเนี้ยครับ
我们不能让任何人通过。
เห็นนะ ได้ไหมได้อยู่ ไปดูดิ
我同意，
ไปเลยไปเลย
我们不能让任何人通过。
เก็บหนึ่งตัวแล้วก็สู้อีกตัวมันเป็นแค่ฐานธรรมดานะครับอุ๊ย มีโล่เหรอฮะ เอ็ง อ้อเอ็งมีโล่ เรียบร้อย เพื่อแต้ม เราค่อยไปต่อนะครับแล้วเราก็ค่อยๆโหลด save ก็ได้เพราะว่าแต้มพวกนี้มันเก็บแล้วมันจะ mem ไว้นะครับว่าเราเก็บแล้ว ถ้าอยากได้เหรียญทองอะนะ เราก็โหลด
保持警戒，
save เอานะครับ
我们得保持戒备才行。我同意。
มีข้างบนอีกอันนึง เดี๋ยว อะไรเนี่ย หลังๆอย่างเงี้ยครับโหลด save รัวๆผมอะ เห็นข้างบนปุ๊บก็แบบเป็นประเด็นนะ ข้างบนมีตั้ง2อันนะดูดิเยอะมากครับ
我同意。
เอาเหอะ เดี๋ยวค่อยแวบกลับมาถ้าไม่ลืม
我们不能让任何人通过。
แล้วเราต้องไปทางนั้นจริงดิ
什么？保持警戒，我们得保持戒备才行。
ใช่ครับลงข้างล่าง
我同意。
อ่ะ
我们不能让任何人通过。没什么。
ไม่มีอะไร ดี นี่ประทัดเหมือนเขารู้ว่าเราต้องใช้ ไป นี่ไง
我们不能让任何人。
แล้วก็ข้างล่างตรงนั้น ภารกิจหลักมาแล้วครับ Assassinate วิงบินนะแต่ว่าใจเย็นเด้อบนหัวตัวหนึ่ง เกือบ ผมอยากจะมีระฆังตรงนั้นครับ อะไรนะอ๋อปิดกั้นเพื่อไม่ให้กำลังเสริมมันมาใช่ไหมเมื่อกี้ประตูกำลังเสริม ให้เขาเดินไปทางไหนดิฝั่งนู้นหรือเปล่าแต่เราต้องกระโดดลงตรงนั้น เพื่อไปเอาของงั้นก็
啊？
อ่ะ ไปดู เอ้าทำไมผมไม่มาตรงนี้ตั้งแต่แรกล่ะ ลืม GG
我好像听到什么声音。
โอเค นี่ไง ได้ละ
这场巡逻
คิดมากไปเอง เนี่ยมันทะลุหมดเลยครับเห็นไหม อ๋อ ถ้าไม่อยากให้กำลังเสริมมาก็ ตัดไว้ก่อนนะครับ อุ้ยเกือบ แล้วก็ข้างบนนั้นด้วย เหมือนจะมีแค่ห้องกำลังเสริมเฉยๆ แล้วก็มีแต้มตรงนั้นหนึ่งอัน ถ้าอยากได้ ก็ขึ้นไป ผมเห็นจุดเก็บอยู่แต่ว่ามันก็เสี่ยงๆอยู่นะฮะเราจะไปเก็บแล้วกันนะครับ ไป วายใจเย็นเพื่อน กระตุกซะเรียบร้อย แล้วฟันมัน ได้ไหม ดูลำบากเนาะ มีเถอะ เปลืองไง <laughs> ตัดกำลังเสริมซะ กันไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาเก็บเจ้านี่ซะ แล้วถ้าเราไปต่อล่ะ แล้วข้างล่างล่ะสงสัยไปหมดเลย ข้างล่างเคลียร์ ทั้งที่ภารกิจเสริมก็เสร็จแล้ว ตรงนั้นกระโดดลงไป และตรงนี้ก็ลนมาทางเดิมใช่ไหม อ๋อนี่ไงมีกำลังเสริมตรงนี้อีกอันหนึ่งนะฮะ ผมไม่รู้ว่าสองตัวนี้เขาจะหันมาคุยกันไหมแต่คงจะไม่อะ ถ้าอย่างนั้นก็ เดี๋ยวผมรอให้ตัวซ้ายหันมาก่อน อ่ะ แล้ว เดี๋ยวกดผิด แย่ละ ลองมาหันหน้ามาใหม่ กะจะ stealth kill เอานะครับ นั่นไงว่าละ
需要支援，
ว่าละว่าละว่าละ
这边来帮忙！
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วสุดท้ายกำลังเสริมก็มา ให้ตายเถอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
在这里，这里，
ไปแล้วไปแล้ว
小心！
เชาชี่ อยู่ทำไม เฮ้ย
这边。
มันไม่เห็น ไอ้นี่ก็ยังไม่รู้ นั่นคงไม่ใช่เป้าหมายหรอกมั้ง แล้วเป้าหมายเราอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ เป้าหมายอยู่ข้างบนนะครับ และไอ้ข้างล่างนี่มีอะไรหรือเปล่า โดดลงไปก็คงจะมีปัญหานะผมว่า
下次我们一定会杀了你。
โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ขึ้นไปใหม่
报上名来。
<laughs> เดี๋ยว แป๊บเดียวเองก็เอาเนาะ แสดงต้องขึ้นไป โอเค โอเค คือเมื่อกี้แหละ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป้าหมายอยู่ไหนนะ
没错，闪远一点。
อยู่ข้างในนะครับ อยู่ในตึกตรงนี้ อ๋อ นี่ไง ไอ้นั่นแหละ เสื้อแดง โอเค วนตั้งสองรอบ รอมันเดินมาครับ เนี่ยมัน stealth kill จากตรงนี้ไม่ได้อะ ทั้งที่มีคำว่าปุ่ม มันมีปุ่ม assassinate นะ ไม่เอาแล้วไปชนเขา แล้วไง ใครแคร์ เรียบร้อย เฮ้อ สวยครับ The Snake 30 แต้ม
Where is Zhang Yong?
ซังยองอยู่ที่ไหน
Closer than you would care to imagine.
ใกล้กว่าที่เจ้าคิด ฮ่า
He is here.
เขาอยู่นี่
In Naian.
ในอัน
You think you're so smart that you could play us?
เจ้าคิดว่าเจ้า ฉลาดที่มันหลอกเราได้เหรอ
We know about Wang Yang Ming.
เรารู้เรื่องแหวงแยงมิง
As you hunted me,
ในขณะที่เจ้าล่า ข้า
Zhang Yong hunts him.
แสงยอง ได้ล่าเขา
Soon,
ในไม่ช้า
you will truly be the last of your kind.
เจ้าจะกลายเป็นคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์เจ้า แย่แล้วแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ยังไงคลิปนี้20 นาทีเองเหรอ เวลาดีนะ ยังไงเดี๋ยวเรามาเลยกันต่อคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตหนีไปพักเสียงก่อน สวัสดีครับ